กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OXYX ครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม PB Point Blank กันอีกเช่นเคยทุกคนก็อาทิตย์นี้ PB มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับทุกคนก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็มีซีรีส์ใหม่เข้ามาซึ่งน่าสนใจอยู่พอสมควรแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นซีรีส์คลาวเป็นซีรีส์อีกานะทุกคนที่ ยังอยู่เมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะก็คือยังเป็นการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์อาทิตย์ที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกไปก็ยังเปิดขายอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วว่าไอ้เจ้าซีรีส์เนี้ยผมรู้สึกว่ามัน rare อยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันไม่ค่อยที่จะหาเล่นได้ง่ายๆแล้วนะในยุคสมัยนี้แต่ว่าโอเคในเมื่อ PB เขาอัปเดตมาหรือแบบอาทิตย์ที่แล้วเขาอัปเดตมาเขาเอาตัวนี้มาวางขายก็สายสะสมก็อย่าลืมแล้วกันนะทุกคนแต่ว่าที่ผมดูแล้วอ่ะมันแทบจะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรใหม่ๆเลยนะทุกคนก็มีตามนี้แต่ว่าเฮ้ยซีรีส์นี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นซีรีส์ PB TC 2015 นี่คือน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับทุกคนแต่ก็ไม่อ่ะวันนี้จะไม่มาเล่นในเจ้าซีรีส์อะไรพวกนี้หรอกแต่ว่าวันนี้จะมาเล่นเจ้าซีรีส์ใหม่นี่ก็คือซีรีส์ Comeback2024 นั่นเองทุกคนก็โอ้โหเป็นไงสวยอยู่พอสมควรนะครับก็ใช้ได้ใช้ได้บอกเลยใช้ได้ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าซีรีส์ตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบมาสักกระบอกหนึ่งแล้วกันนะที่จะเอามาเล่นนะแต่ว่าผมจะไม่เล่นสไนละผมไม่อยากเล่นในเดส3ด้วยแล้วผมก็ไม่อยากเล่นที7ซึ่งตัวเลือกสุดท้ายของผมนั่นก็คือเจ้า HK 417นั่นเองทุกคนก็มาผมจะหยิบ HK 417มาเล่นสัก หน่อยนะกันนะทุกคนมาขอสักวันหนึ่งมาเราขอเล่นหน่อยก็คืออยากเล่นเอาง่ายๆอยากเล่นก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเจ้า HK 417ตัวนี้นะครับทุกคนก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูฉายากันเลยดีกว่าว่าผมใช้อะไรบ้างนะทุกคนฉายาที่ผมใช้เดี๋ยวผมขอปรับก่อนนี่ตามนี้ ฉายาที่ผมใช้ก็ตามนี้ตามปกติเลยก็คือเป็นฉายาคุ้มซีแล้วก็เป็นฉายามีดเพื่อเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็เพิ่มความคล่องแคล่วในการโยกตัวนะครับทุกคนแล้วก็ไอเทม ไอเทมก็จะมีประมาณนี้ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนี้แหละอย่างที่ทุกคนเห็นตามนี้เลยก็จริงๆซีรีส์นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่อะไรหรอกแต่แค่มันเป็นลายใหม่ที่มันน่าสนใจดูดิโอ้โหมีรูปคนด้วย ใช้ได้ใช้ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันน่าเล่นอยู่พอสมควรนะครับทุกคนก็โอเคถ้าใครอยากจะจับซีรีส์นี้ไปเล่นก็จริงๆแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรนะก็เป็นซีรีส์ที่ลวดลายทำให้แบบน่าจับน่าใช้มากขึ้นแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแต่ว่าที่ผมเลือก HK417 เพราะมันมีเอฟเฟกต์การเล็งนี่แหละครับทุกคน <laughs> เอาง่ายๆมีเอฟเฟกต์การเล็งเพราะว่า เจ้าปืนกระบอกอื่นเท่าที่เห็นมาก็แทบจะไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรเลยนะทุกคนนี่เจ้า S3 ก็ไม่มีนะทุกคนก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่มีเอฟเฟกต์ในการเล็งนะทุกคนก็โอเคมาผมจะเล่นเจ้า HK417 นั่นเองนะครับทุกคนโอเคป้าเดี๋ยวเราเข้าไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเช้าๆนี้แทบจะไม่มีใครเล่นมาเดี๋ยวผมจะพยายามหาห้องที่ เล่นได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีห้องเล่นก็เดี๋ยวจะโยกย้ายไปในห้องที่เล่นกันได้ทุกยศแล้วกันนะนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์แข่งขันนั่นเองนะครับทุกคนโอเคป้าผมพากมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าครับไปครับ let's go โอเค let's go มาโอ้โหได้ห้องทั่วไปสักทีทุกคน มาได้ที77มากระบอกหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นฉายาลั่น4นะทุกคนก็มาจะได้เล่นได้ง่ายๆสบายๆ เพราะว่าเล่นด่านนี้มันไม่มีจุดให้ HK ซุ่มเลยว่ะจริงๆทุกคน โหยโหทำไมยิงกันขนาดนั้นวะ โอ้ยโดนระเบิดวะ เรามองไม่เห็นเขาอ่ะ หรือว่าจะเล่นแบบ อ๋อ หรือว่าจะเล่นหรือว่าผมจะเล่นแบบว่าแมตช์แล้วก็บอกเลยเอา ตะกี้เพื่อนเราเขายืนเฉยทำไมวะ ไอเราก็นึกว่ายิงไปแล้ว โอ้โหนี่จะตายแต่ระเบิดอย่างเดียวจริงปะเนี่ย จะโดนแต่ระเบิดอย่างเดียวไม่ได้นะ อะไรวะเนี่ย มันโดนแต่ระเบิดอย่างเดียวเลยวะ เอ้ยหลังเข้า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  เอ้ยแป๊บนึงเหลือ11นัด11นัดแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน โอ้โห โดน2ทาง3ทางว่ะแต่ว่าจริงๆแล้วซีรีส์ใหม่มันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะเว้ยทุกคนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ ถ้าให้มีจริงๆผมก็น่าจะเป็นซีรีส์อีกาว่ะเพราะว่าที่ผมดูๆแล้วนะมันโอ้ย เวียโดนแต่ระเบิดจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าซีรีส์อีกามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ที่ดีกว่าไอซีรีส์ใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย ผมแค่รู้สึกงั้นนะ โอ้ยอ้วนอ๋อหอย วันนี้ดวงไม่ค่อยสมพงษ์กับระเบิดเท่าไหร่เลยวะ หรือว่าด่านนี้มันหลบระเบิดยากกันวะผมไม่เข้าใจนะแล้วแบบโอ้โห ปาระเบิดกันยับเลยวะโอ้โหสนั่นหวั่นไหว จอสั่นไปดิ จอสั่นไปทีนี้ โอ้โหเฮ้ยตรงนี้ฐานเกิดเขานี่ว่า ไม่น่าโผล่เข้าไปเลยนะ ไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอ้าได้เฉย ไม่คิดว่าจะได้นะเมื่อกี้ตาปลาสุ่มๆไปก่อน กลับได้ซะงั้น อุ้ยระเบิดมันเยอะจังวะเฮ้ย เขาจะหยอดแต่ระเบิดกันอย่างเดียวจริงใช่ไหมเนี่ย เอาจริงดิลูกพี่ เฮ้ย ไปไหนก็เจอแต่ระเบิดปะโธ่เอ้ย รู้สึกว่าดวงจะสมพงษ์กับระเบิดจริงๆนะโอ้ตายตายตาย เนี่ยซีรีส์อีกาเห็นนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเอฟเฟกต์ที่ดีกว่าเจ้าซีรีส์ใหม่ที่เข้ามาอีกจริงๆก็จะเล่นซีรีส์อีกาแหละแต่ว่าซีรีส์นี้มันสวยกว่า โอเค let's go มาเรามาอยู่กันในด่านหอสมุดมั่งดีกว่าว่ะโอ้โหด่านเมื่อกี้บอกตรงๆว่าเข็ดว่ะจริงๆทุกคนเข็ดว่ะ ผมเล่นไม่ได้ว่ะ คือไม่ โอ้โหด่านมันแบบที่แคบมากจะหลบระเบิดนี่คือแบบมันหลบยากมากผมไปแกะมาแล้วคือแบบ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน ไม่ใช่ จะบอกไงดีวะคือมันเป็นสวนสนุกที่ทางเดินที่แคบแล้วแบบเวลาปาระเบิดอัดเข้ามามันไม่สามารถหลบได้ยิ่งแบบระเบิดลูกสองลูกเนี่ยพอได้เว้ยแต่ถ้าเกิด อย่างแบบ 3-4 ลูกเงี้ยโอ้ยไม่ไหวแย่ หัวเกือบแตกดีนะเขายิงไอ้นี่ก่อน เราต้องเล่นซุ่ม HK เราต้องเล่นซุ่ม เดิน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  <laughs> ตายครับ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  มีเดี๋ยวเขาเดินขึ้นมาแน่นอนคนเดิมอ่ะเพราะว่าที่เรายิงเขาตายเมื่อกี้เนี่ย เขาขึ้นมาแน่นอนมุมเดิม เฮ้ยแต่ดีหน่อยตรงนี้ไม่มีระเบิดรู้สึกว่ามันเงียบดิ ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ เฮ้ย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  เกินไปพี่โอ้โหเจ้าระเบิดเจ้า เอามายัดเราเลยไงเอ้ยจะเอา โอ้ไม่น่าโดดเข้าไปเลย ถึงโดดเข้าไปเมื่อกี้ก็ตายอยู่ดีนั่นแหละจริง นั่นน่ะผม SK นะพี่ เฮ้ย จุดหมดก่อนว่ะ จัดการที่เพื่อนจัดการที่เพื่อน เพื่อนเราเก็บแล้วว่ะเราได้ assist มา1ครับเพราะว่าเพื่อนเราช่วยยิงครับเมื่อกี้นี้ สวยงามสวยงาม เฮ้ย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 ข้างบนเหรอมีข้างบนมาว่ะ หาแนวร่วมเดินเข้าไปก่อน ผมแค่รู้สึกว่าแบบ โอ้โห โดนเอฟเฟกต์ปืนเขาไปเมื่อกี้นี้แทบจะมองไม่เห็นเลยครับทุกคน เฮ้ยผมเห็นหัวคนเมื่อกี้นี้ <laughs> หัวแตกเฉยเลยว่ะ เฮ้ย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  นั่นแน่ โธ่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย ใจคอเขาจะดักแต่ข้างบนอย่างเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ยเออจริงๆว่ะเขาดักข้างบนจริงๆว่ะเมื่อกี้เห็นแบบๆมาแล้วมาแล้วข้างล่างมาแล้ว เออเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหหน้าจอมืดเลยว่ะ ซีรีส์อะไรเนี่ยโดมินิกวะเนี่ย มืดตึ๊บเลยเมื่อกี้นี้ มองไม่เห็นเลยว่ะ เจอละ เข้าหัวว่ะ จะทันไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่แหละความร้ายกาจของซีรีส์โดมินิกนี่แหละเพราะว่าเวลาถูกยิงอ่ะมันหน้าจอมันจะมืดเว้ย พอหน้าจอมืดอ่ะ หน้าเราจะมองไม่เห็นเขาเลยเว้ย ที77เอา อะไรวะจบเกมซะแล้ว โอ้โห นี่ยิงกันโหดจังวะ ยิงกันโหดเกิน โอเค let's go ไหนๆจะเล่นทั้งทีแล้วก็เล่นให้มันครบไปเลยนะทุกคนก็มาท้ายคลิปขอ ปิดท้ายด้วย sniper สักโอ้ย ดูซิว่าเราจะ สร้างความน่ารำคาญให้กับ ทีมฝั่งนู้นได้ไหม ไม่ได้หรอกเรื่อง snipe ไว้ใจพี่น้อง โอ้ย โอ้ยทำไมฝั่งนู้นมีแต่คนโหดๆวะใช้ไม่ได้เลย โห ทำเป็นเล่นไปมีแต่คนโหดนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอ้โหเรียบร้อย <laughs> อุ้ย โอ้ยใครยิงหัวเมื่อกี้ดิ เฮ้ยไม่โดนว่ะพลาดได้ไงวะ เราไม่ควรที่จะอยู่นั้นเพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งเราต้องควรขึ้นข้างบนนะครับทุกคน เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเน่เข้าหัวดีจังวะ เฮ้ยอะไรเพื่อนทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้เน็ตเพื่อนเป็นอะไร โอ้โหเขายิงหัวแม่นจังวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขายิงหัวแม่นอะ ใช้ได้เลยเขายิงหัวแบบ มาดิครับเราก็แม่นเหมือนกัน อย่าไปกลัว ยิงได้หมดอะขวางทางปืนยิงหมดไม่สนใจขวางทางปืนยิงหมด โอ้โห แล้วหัวเรากรอบด้วยเรื่องอะ อะไรอะไร แหมยืนดักเลยนะ ซ้ายเข้าไปเนี่ยไอ้ขวาเข้าไปเนี่ย ตายตายตายหมดอะเรื่องสไนไว้ใจพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยโอ้โหยิงพลาดเฉยเลย ยังไงวะไม่เข้าใจตัวไอดอลมันไวขนาดนั้นเลยวะมันไวขนาดจน ที่ผมยิงพลาดเป้าได้ยังไงเนี่ย มันไวขนาดนั้นเลยไง โอ้โหเรียบร้อยครับแลกกันไปไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าขึ้นข้างบนดีกว่าวะข้างบนดีกว่าเล่นง่ายๆสบายๆเพื่อเราอยู่ข้างบนแล้ววะหาที่เล่นใหม่ ว่า ไม่ได้ไม่ได้โดน โอ้โห โดนข้างบนว่ะ เฮ้ยเขาบุกหนักจริงว่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย อะไรอย่า snap อย่า snap บอกเลยว่าอย่า snap อย่า snap เล่น sniper พลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้ยโอ้โห แล้วที่เจ็ดเขาแบบ ยิงแม่นด้วยนะเรื่องอ่ะเข้าหัวบุ๊บเป๊ะบุ๊บเป๊ะเลยอ่ะ เฮ้ยพลาดว่ะ โอ้ยแอบเอ้า เข้าหัวดีจังเลยไม่ไหวแล้วอย่างนี้ เราต้องค่อยๆยิงผมว่าค่อยๆเล่น ตอนเช้ามันอย่างนี้แหละ มันยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่เพราะว่า นี่ไงเพราะว่าผมไม่ได้วอร์มก่อนเล่นไงก็เลยสดๆเลยเล่นแบบด้นสดให้ทุกคนดูเลยครับทุกคน จะได้รู้เลยว่า โอ้โห โผล่มาตายโผล่มาตายจริงๆเฮ้ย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 สกอร์เท่ากันแล้วเว้ยสกอร์เท่ากันแล้วเว้ย คิดว่าไงวะคิดว่ายังไงคิดว่ายังไงคิดว่ายังไง เฮ้ย เฮ้ยสกอร์นำเว้ย สกอร์นำเว้ยสกอร์นำเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นำอยู่ตัวนึงนำอยู่ตัวนึง มีคนโผล่มาปะเนี่ย รอบนี้ไม่น่าพลาดแล้วจริงโอ้โหแพ้ โอ้โห
Red team win.
แพ้ได้ไงวะโอ้โหสองตัวเองเสียดายเสียดาย โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะกับเจ้าซีรีส์ Comeback 2024 เป็นลวดลายที่สวยงามพอสมควรแล้วก็เป็นซีรีส์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม PB Point Blank นั่นเองนะครับทุกคนก็พูดตรงว่าเจ้าซีรีส์นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยมีแค่ลายปืนที่มันสวยงามเท่านั้นที่เป็นลายปืนที่น่าหยิบน่าเอามาใช้น่าหยิบเอามาเล่นก็แค่นั้นเองนะทุกคนแต่ถ้าเกิดใครเน้นเอฟเฟกต์ก็ผมแนะนำให้ไปซีรีส์คาวเลยแล้วกันนะถึงลวดลายมันจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ก็ทุกปืนมีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับทุกคนก็สำหรับคนที่ต้องการเน้นเอฟเฟกต์ปืนหรือไม่ต้องการเน้นลวดลายก็อยากจะเล่นแบบหล่อๆก็มาซีรีส์ Comeback 2024 ได้ส่วนถ้าใครอยากเน้นเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็ไปซีรีส์ข่าวนะทุกคนก็ประมาณนี้ก็คลิปนี้มาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆกับเจ้าซีรีส์ Comeback 2024 อาจจะไม่ได้เล่นซีรีส์ข่าวนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจผมก็เลยเลือกหยิบมาแค่เจ้าComeback 2024 เท่านั้นเองนะครับทุกคนก็โอเคคลิปนี้เหมือนเดิมถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ